โคตรโห อบเสร็จแล้วค่ะอู้ยฟูกรอบมากทุกคนดูติดหนัง ไม่ใช่เชิง3ชั้นนะทุกคนที่นี่ชื่อ Kuttenbraten นะคะ เดี๋ยวนี้จะหั่นแล้วก็หมักเดี๋ยวจะไปอบกรอบกันนะคะ ที่ปกติแล้วเนี่ยซื้อมาแล้วทำ หมูอบกรอบราดซอสเนาะแบบเยอรมัน เดี๋ยวจะแบบหั่น ให้มันแบบหั่นง่ายๆ เวลาทาน อบออกมาแล้วเราก็จะแบบ หั่นอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าหนึ่งจะหั่นตรงหนัง ก็จะมาโรย เกลือ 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 โรยให้ทั่วเลยนะคะ ด้านนี้เราก็จะมาหมักรสดี หมักไว้ ที่หนึ่งใส่เมื่อกี้เป็น คนอร์บรูเฮอร์นะคะทุกคนเป็นผงคนอรสผักนะ เดี๋ยวจะปิ้นทาง นี่ ใส่รส คนอลงไปใน ซอกๆนี้สักหน่อย ให้มันซึม เดี๋ยวจะหมักไว้นะคะ สัก15นาที ก็จะหมักไว้นะคะ สัก15นาทีเนาะ ได้ที่แล้วเดี๋ยวจะเข้าเตาอบแกะพลาสติกออกก่อนนะคะทุกคน แล้วหนึ่งก็จะทา น้ำส้มสายชูตรงข้างหน้าเนี่ยนะนี่นะคะ ก็จะ ทา ถู น้ำส้มสายชูนิดนึงให้ทั่ว อบเสร็จแล้วค่ะอู้ยฟูกรอบมากทุกคนดู นี่จะมาหั่น จ้า เดี๋ยวแม่หั่นก่อน ดูลินดี้ทุกคนเอ้ย แม่หั่นก่อนลูก แม่หั่นก่อนทุกคน ขอหั่นกลับมาแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะหนิงทำหมูกรอบไว้นะคะ แล้วก็อบราดซอสให้กับนายช่างหนิงเคยทำคลิปแล้วเนาะมันเป็น อาหารเยอรมันนะคะ แล้วก็ทานคู่กับมันฝรั่งบดนะคะ แล้วก็มีซอสราดนะคะ แล้วก็มีจะต้มผัก คู่ไปด้วยก็ได้แครอทหรือถั่วอะไรเงี้ยคู่ไปนะคะ อร่อยมากๆเลย แต่ตอนนี้หนิงจะมาจัดเมนูของหนิงกันค่ะทุกคน พอกลับมาก็เก็บเพิ่มไม่รู้จะได้ทำไหม อยากทั้งแกงเห็ดดูทุกคน อุ้ยผักงามมาก แล้วก็มีสลัดเนาะ สลัดกินกับตำถั่วเนี่ยอบหมูกรอบไว้แล้วแหละ แล้วก็บีบขนมจีนสดๆไว้ เดี๋ยวเรามาตำถั่วหมูกรอบกันค่ะทุกคน มืดในครัวมืดแล้วทุกคน3 ทุ่มแล้ว ยังจะกินอีกเอา ใส่พริกลงไปสดๆจากสวนเรานะคะ ใส่พริกเขียวผสมได้ไหม อ้าว ตำพริกเสร็จนะคะแล้วก็ตำถั่วของเราก่อนเพราะว่าถั่วเรามันจะ เนื้อแน่นเนาะตำยากสักหน่อย หั่นลงไป สดๆจากสวนจ้า ตำถั่วให้แหลกก่อนนะคะ แหลกแบบว่าที่เราต้องการนะ แบบว่าไม่เป็นชิ้นใหญ่ๆมาปรุง ใส่มะนาวลงไปนะคะ มะนาว หอม เค็มชอบหวานชอบมัน ใส่บะเขือเคีย <laughs> มะเขือส้ม สุดยอดมากเลยปลูกเองจากสวนนะคะ แซ่บหลายเด้อ แซ่บหลาย ยั่วยั่วสักนิดนึง นะ ใส่ ผงนัวของเราลงไป แล้วแต่ความชอบนะคะ ผงกายสิทธิ์ ใส่อะไรก็อร่อย ใส่น้ำปลาร้า อันนี้นี่ตานางฟ้านะทุกคน ใส่ลงไปน้ำตาลสักหน่อยปกติหนึ่งไม่ชอบใส่น้ำตาลนะ ส้มตำหนึ่งไม่ชอบใส่น้ำตาลเป็นคนชอบแบบกินเค็มๆ ใส่น้ำปลา นิดหน่อยลงไปก่อนแล้วค่อยปรุง ยั่ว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 โคเลโคเลบ้านเนี่ย ลืมใส่กะปิทุกคนค่ะ ใส่นิดนึงพอ ให้ มีกลิ่นกะปิ <laughs> ไม่ใส่ก็ได้เนาะ เมื่อกี้มันแซ่บนัวแล้วอะ แซ่บไรเด้อบัดนี้เด้อใส่แค่นี้พอแล้วเด้อ กวาดกวาดให้เรียบ โคตรโห มันสุดยอดเลยทุกคนดูหมูกรอบ วางไข่ต้มสักฟองหนึ่งนะ ให้มันแบบสุดๆไปเลยนี่ วางไปตรงนี้เลย นี่ตำถั่วหมูกรอบค่ะทุกคน อาหารเด็ดจาก สาวขอนแก่นจ้ามาเด้อบาดนี้เด้อ เห็นไหมคะทุกคนมันมืดมันมืดหน่อยนะ เดี๋ยวมาชิมให้ดูแป๊บหนึ่ง <laughs> มันมืดมันดึกแล้วค่ะ ตำถั่วหมูกรอบใครไปเที่ยวขอนแก่น โอ้ช้อนนั่นไปไหนช้อนมัน ตำเมื่อกี้น่ะ คือมันเปื้อนแล้ว แซ่บมากหลายเด้อถั่วสดๆจากสวนเด้อค่ะเด้อ เอาไฟสองหน้า ขนมจีนขนมจีน พรุ่งนี้ค่อยจัดข้าว ตำถั่วอีกรอบแกงเห็ดโอ้ยเมนู โอ้ยหิวหลาย จะเป็นวันนั้นของเดือนค่ะทุกคน แซ่บหลาย ขอหมูกรอบหน่อย หมูกรอบ กรอบมากทุกคน อบ ตอนแรกนี้อบใช้ไฟ 180 เนาะ อบไปชั่วโมงหนึ่ง จากนั้นก็เพิ่มเป็น 200 อบอีกชั่วโมงหนึ่ง กรอบเลย แซ่บแล้วนี่ ชิมให้ดู เอา มันหนัง <laughs> เดี๋ยว ชิมหนัง มาแล้วจ้ะเด้อ เมนูเด็ดสาวขอนแก่น ต้องตำถั่วหมูกรอบนะฮะทุกคน ไปขอนแก่นสั่งเลยเด้อ ไปร้านอาหารตำถั่วหมูกรอบ ไฟสองหน้าไปไหมอ่ะ ว่าจะไปตำแบบนั่งกิน กลางแบบสวนเนาะ ฝนก็ตก ฝนตกทั้งวันเลยค่ะทุกคน อากาศก็เย็น อร่อย พริก 5 เม็ด อู้พริกเผ็ดนะเนี่ย 5 เม็ด พริกทอด เดี๋ยวใส่หมูกรอบให้กัน กินอยู่ไกลเมื่อกี้ เนาะ โอ้ย ร้อน เดี๋ยว ทำนะ อ้ำค่ะ อ้ำ ตำถั่วหมูกรอบ ต้องลอง ขนมจีนขอเถอะ จุ่มน้ำมานานแล้วเนี่ย มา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 ลูกว่า ให้ดูคำสุดท้าย ขอคำสุดท้ายกรอบๆกับตำถั่ว กับหมูกรอบไข่ก็ยังวางอยู่ตรงนี้ เอากรอบๆยั่วทุกคน ให้หิว นี่ แซ่บหลาย ไปแล้วค่ะ